สวัสดีจ้า
อืมสวัสดีจ้านะ
สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮากำลังเอ็ดน้ำข้าวปุ้นจ้ะ นี่ อันนี้คือแม่ครัวรัก อันนี้คือแม่อันตัวสวย ผมนำมาใหม่ใส่ไล่บ่ <laughs> เผาเอ็ดข้าวปุ้นซัมซิลีนอนกำลังฟดบุกบุกลูกมือจ้ะลูกมือซอย ซอยใหญ่ ต้มปลานิ่นจ้าสิเอ็ดน้ำข้าวปุ้น นี่แม่ต้มปลาทั้งโตเลย ใส่ตะไคร้ใส่น้ำปลาแดกบ่แม่ เดี๋ยวมื้อนี้คุณแม่จะมาโชว์ฝีมือ ตำขิง ตำขิงยากเคี้ยวอยู่ ขิง หอมขนาดเลย อันนี้ขั้นตอนอย่างแม่
ตำปลา
ตำปลานิ่น
เตรียมจะคั่ว
ใส่ตำปลานิ่นใส่กับหยัง
ไม่พริกแกงเครื่องปรุงทุกอย่างละ
พริกแกงของไอ้ น้ำข้าวปุ้น อันนี้ใส่หัวกะทิ โอ้
ว้าว
โว้ยโว้ย
ห่อน
ใส่ปลาที่เราตำไว้ลงไปคั่ว อืม คั่วให้มันแตกมันหรือให้มันหอม
คั่วมันแห้งแตกมันให้มันสุกมันหอม มันเก็บไว้ได้โดนเนี่ยบ่เสีย
คืออะไร
กระส่ายลืมเกือบลืมว่าลง
กระชาย จะซื้ออยู่ตลาดมาเด้อจ้ะ แล้วก็ใส่ขิง
คือมันหอม
ใส่ขิงที่เราตำไว้ หอมหอมเด้อ หอมมากๆ อันนี้กรองน้ำน้ำปลาแดก แล้วก็ไอ้ตำไอ้ก้างปลาใส่น้ำบ่แล้วก็กรองเอาความนัวมัน
อืม อืม
กรองแล้วใดเนาะคือล้นข้างเนาะยายเอ้ย <laughs> มันว่ากรอง แต่ล้นข้าง ลูกมือจะพัด ผัดพริกแกง ผัดไอ้ขิงข่าตะไคร้ ใส่กับปลา
มันทุกมันก็
ลูกสาวตื่นแล้วจ้า โอ้ยตาบวมไม่ได้ตาบวม <laughs> เอาหางกะทิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหางกะทิใส่กับน้ำปลาแดก
อืม
โอ้
คั่วได้ทีแล้วก็เอาลงแล้วบัดนี้
คั่วได้ทีแล้วยายว่า แล้วจะเอาลงหม้อจ้า
ก็เอาจะดินตื่นแล้ว
เซลินตื่นฟ้าว นี่ดิ คนน้อยหันตื่นแล้ว ฟ้าวแล้วปะนี่
การนั่นไง
นี่จ้าเอาลงโอ้ยกระเด็นกระดอน กระดอนกระเด็น เอาลงไปในหม้อ แล้วก็เคี่ยวจ้า ต้มไปจ้า
เริ่มเดือดก็เอาใกล้สิสุกก็เอาหัวมันลงแล้วค่ะ ได้แล้วบัดนี้
อืม
ให้มันฟดก่อนบัดนี้
นี่น้ำข้าวปุ้นแตกมันคักแท้จ้าสี
ก็ได้
สีส้มสวยงาม เดี๋ยวต้มไปเรื่อยๆให้ท่าให้มันเดือดจ้า โอ้ยฟดบุกบุกบุก อันนี้เอาหัวกะทิที่เหลือลงบ่
อ๋อ
อืม
เตรียมมันเข้มข้น
สีสัน โอ้ยสีสันเป็นแต่แซ่บขนาด บุย
อืม
มาแล้ว
สดินกระตื้อแล้วจ้าเบิ่งเด้อคนได้ไหม
อืม
สีสัน
<laughs>
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วจ้า เอาต้นหอมลง นี่แล้วก็โรยเลย อืม เป็นตาแซ่บป่ะจ้ะ น้ำข้าวปุ้น